ยินดีต้อนรับสู่อบต.
ยินดีต้อนรับสู่อบต โนนผึ้ง
โนนผึ้ง มาตำบลโนนผึ้งก็ต้องแวะสวนดอกไม้บ้านตาติด ที่นี่มีดอกเบญจมาศบานสะพรั่งเต็มสวน สีสวยละมุนไปหมดถ่ายรูปมุมไหนก็ปังอากาศดีสดชื่นสุดๆ แต่เดี๋ยวก่อนมาโนนผึ้งทั้งทีไปเที่ยวต่อที่ไหนดีนะ ก่อนออกเดินทางเราขอแวะมาเติมพลังที่แคบหมูบ้านพงสว่างเคี้ยวเพลินกินคู่กับอะไรก็อร่อย
ย่างไปซื้อได้หรอ เอาจิ้มมะพร้าว แม่หนมไปห้ายางซื้อเนี่ย
กรอบ อร่อย อิ่มด้วยครับ
นักท่องเที่ยวมาจาก
ของดีโนนผึ้ง
อิ่มแล้วก็ไปกันต่อที่เจดีย์โพธิญาณเถรวัดหนองป่าพงจุดเช็คอินสายมูไหว้พระขอพรเสริมสิริมงคล ที่สุดท้ายท้ายที่สุดห้ามพลาดศูนย์ภูมิปัญญาท้องถิ่นตำบลโนนผึ้งที่นี่ไม่ได้มีเพียงแค่งานสานเสื่อโบราณ แต่ยังมีของเก่าโบราณหายากให้ได้ชมให้ได้จับลองสัมผัสลองเล่น ตั้งแต่ของใช้พื้นบ้านยันเครื่องมือโบราณ มาตำบลโนนผึ้งแล้วก็ต้องเที่ยวให้ครบเพราะของดีซ่อนอยู่ในหลายหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นสวนดอกไม้ของกินอร่อยหรือวัฒนธรรมท้องถิ่นยิ่งช่วงกุมภาพันธ์ของทุกปีดอกเบญจมาศของชาวบ้านจะบานพร้อมกันทุกสวนที่นี่เขาจัดงานเบญจมาศบานเทศกาลแห่งรักบรรยากาศโรแมนติกสุดๆแล้วมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ